มีมะม่วงสับปะรดนะครับกล้วยหอมขนุนแล้วก็ล่าสุดที่เราทำจะเป็นตัวแตงโมกรอบสังเกตนะครับสีจะใกล้เคียงกับสีธรรมชาตินะก็จะเป็นสีแดงเรื่องสารอาหารต่างๆเนี่ยก็จะยังคงอยู่มากกว่าการทอดทั่วไปรายได้ก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ
ใช่ ฮะ
100,000 บาท
โอ้โหคุณผู้ชมครับสัญญาณแจ้งเตือนชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินครับปักหมุดให้เรามาไกลจนถึงเชียงรายเลยนะฮะแน่นอนครับธุรกิจที่เราจะพาไปเจอกันในวันนี้นะฮะเป็นธุรกิจที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นครับเขาได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ครับผมกับกิจกรรมประกวดสุดยอด GSB Change Maker ปี 2022 นั่นเองครับแหมน่าสนใจขนาดนี้จะเป็นธุรกิจอะไรและจะปังขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยครับ ต้องบอกว่าคุณสรันเนี่ยได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ใช่ไหมฮะจากโครงการประกวดสุดยอด
ครับใช่ครับ
GSB Changemaker ปี 2022 ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างไหนแบ่งปันหน่อยฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้รางวัลก็ได้รับโอกาสจากทางธนาคารออมสินนะครับในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวแพคเกจจิ้งให้มีสีสันน่าทานนะครับแล้วก็ได้รับเรื่องของการช่วยเหลือด้านการเงินเรื่องของเงินทุนในการสนับสนุนตรงนี้ครับ
ครับ มาเติมในมุมต่างๆที่เราอาจจะยังขาดไปนะฮะย้อนกลับไปครับคุณสรันนะทำอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ก่อนหน้าผมทำธุรกิจ IT ครับผม พอทำธุรกิจ IT เสร็จแล้วก็อยากจะมีธุรกิจที่บ้านนะฮะแต่เนื่องจากว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเกิดจากที่ลูกชายผมไม่ทานผักผลไม้
ครับ
นะฮะที่เป็นผลไม้สดนะฮะเราก็มีไอเดียอยากจะทำตัวผลไม้เป็นผลไม้กรอบเป็น snack จุดเริ่มต้นที่ทำตัวแรกก็คือตัวสับปะรดกรอบนะครับ
อ๋อครับ ครับ สับปะรดพันธุ์อะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นภูแลครับเพราะเรามองว่าสับปะรดภูแลเนี่ยเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายด้วยนะฮะมีแต่ที่จังหวัดเชียงรายเอาตัวนี้มาทดลอง
อืมครับผม ครับ
นะฮะผลิตแปรรูปเป็น สับปะรดทอดสุญญากาศเป็นการทอดในระบบปิดที่ไม่มีอากาศอยู่ข้างในนะครับจะดูดเอาพวกออกซิเจนอะไรออกไปแล้วก็หลังจากที่เราทอดเนี่ยมันจะมีเรื่องของสีที่ใกล้เคียงกับตัววัตถุดิบธรรมชาตินะครับเรื่องสารอาหารต่างๆเนี่ยก็จะยังคงอยู่มากกว่าการทอดทั่วไป
อืมครับ นี่ก็คือผลไม้ที่คุณสรานบอกสับปะรดอันนี้มาก่อน
ใช่ครับตัวสับปะรดเลยครับ
สับปะรดมาก่อนแล้วตามด้วยอะไรครับ
มีมะม่วงนะครับกล้วยหอมนะขนุนแล้วก็ล่าสุดที่เราทำจะเป็นตัวแตงโมกรอบสังเกตนะครับสีจะใกล้เคียงกับสีธรรมชาตินะก็จะเป็นสีแดง
มะม่วง ใช่ ฮะ ทำธุรกิจนี้เข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว
ใช่ครับผม
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
feedback ค่อนข้างดีเลยครับจากแรกๆที่คนยังไม่ค่อยรู้จักกันหลังจากโควิดนะครับยอดขายก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นรายได้ก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ 100,000 บาทนะครับ
คุณสรันเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินนะครับผมได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
ได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับ
ครับ
เรื่องของการได้ connection จากเพื่อนที่เข้าอบรมนะครับ แล้วก็เรื่องของแหล่งเงินทุนจากธนาคารออมสินครับผม
โอ้เยี่ยมไปเลยนะฮะก็เรียกว่าธนาคารออมสินก็ ช่วยเหลือในมิติต่างๆมากมายเลยนะฮะเอาละผมอยากจะลองทานบ้างแล้วนะฮะเพราะว่าเห็นนี่เยอะแยะคุณผู้ชมครับ เอาละคุณผู้ชมฮะชิมแล้วอร่อยอร่อยครับเดี๋ยวพาผมเที่ยวชมหน่อยได้ไหมฮะว่าแบบว่ากระบวนการผลิตเป็นยังไงบ้างมันมีความน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็โรงงานของคุณสรันด้วย
ได้ครับผม ครับ ได้ครับผม
นะครับผมโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยครับ
โอเคครับ
เราเข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมครับตรงโรงงานนี้
จุดแรกจะอยู่ข้างนอกครับจะเป็นจุดตรวจรับวัตถุดิบ
ออกข้างนอก อ๋อครับ
นะฮะเบื้องต้นเราจะมีการตรวจสอบไซส์ของตัววัตถุดิบก่อนนะครับแล้วก็ตรวจเรื่องของยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบความหวานถึงบิกตามที่เรากำหนดหรือเปล่าผลไม้แต่ละชนิดก็จะมีการตรวจสอบความหวานไม่เท่ากัน
ครับ ครับ อ๋อครับผม
นะครับผมพอเข้ามานะครับเราจะมีการล้างตัววัตถุดิบก่อนนะครับ
ล้าง
แล้วมา step ของการปอกหั่น นี่ก็จะมีการปอกถ้าเป็นแตงโมนะครับก็จะมีการเอาเมล็ดออกก่อนที่จะไปกระบวนการทอดสุญญากาศครับผม อันนี้เป็นเครื่องทอดสุญญากาศก็จะมีการปิดฝาแล้วก็ดูดอากาศออก
อ๋อ
ภายในก็จะเป็นภาวะสุญญากาศแล้วก็มีตัววัตถุดิบของเราเนี่ยอยู่ข้างในแล้วก็คุมเรื่องของอุณหภูมิแรงดันก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งตัวน้ำที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัววัตถุดิบเนี่ยจะระเหยออกไป นะครับก็จะเหลือแต่ความกรอบ
หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะฮะก็จะบรรจุมันอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับก็จะแพ็คเข้าตัวเซมิก่อน
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมีการแพ็คเข้าบรรจุภัณฑ์
หลังจากที่เราไปดูโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างแรกที่อยากจะรู้เลย คุณพี่สรันลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ครับก็ใช้เงินลงทุนไปประมาณ3ล้านบาทนะครับเป็นเงินลงทุนสำหรับการก่อสร้างนะครับซื้อเครื่องจักรแล้วก็เงินทุนหมุนเวียนนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากสินเชื่อธุรกิจและ SME ของธนาคารออมสินนะครับซึ่งนำมาช่วยในการเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจนะครับคุณผู้ชมฮะหลายท่านก็อยากจะทำนะฮะแต่สิ่งที่ขาดอยู่นั่นก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินทุนนั่นเองนะครับสบายใจได้เลยนะฮะเพราะว่าธนาคารออมสินครับพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME และ SME Startup นะครับที่จะยกระดับมาตรฐานธุรกิจ SME ไทยสู่มาตรฐานสากลนั่นเองนะฮะจะได้ปังๆอย่างคุณสรันและก็ผลไม้อบกรอบอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้เลยนะครับที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะฮะรวมถึงเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะรวมถึงศึกษาข้อมูลต่างๆ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสรันมากๆนะฮะที่แบ่งปันสิ่งดีให้เราในวันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับชี้เป้าธุรกิจ
ครับผม
SME สุดปังโดยธนาคารออมสิน EP ต่อไป จะพาไปเจอธุรกิจไหนแล้วก็ปังขนาดไหนติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม